สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้านี้ ตามติดภารกิจชีวิตทิดแมนนะครับ นี่เป็น อี พี หนึ่งนะครับ ที่ตามติดทิดแมนว่าเช้าหนึ่งของทิดแมนทำอะไรบ้าง
ที่เป็นเพิ่งตื่น
นะครับ เราก็เพิ่งตื่นตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ เก้าโมงครึ่งที่เราจะเดินทางไป อ่า
ดูของไปดูของ
อะไรนะ ไปดูของนะครับ ที่เมืองอะไรนะ
โอซากะ
โอซาก้านะครับที่เมืองโอซาก้า
โอซากะ
<laughs> ไปดูของมาบริการพี่ๆครับ ก็วันนี้มีภารกิจก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอซาก้าไปตอนบ่าย
เออใช่
ตอนเช้านี่ไปนาซากิ
เออนาซากิ
ไปนาซากิก่อนนะครับ
โอซาก้าไปบ่าย
แล้วก็ไปไปโอซาก้าตอนบ่ายนะครับ
พวงมาลัยซ้ายไม่ใช่เหรอ
อ่า แล้วก็เราจะไปดูกันครับว่าวันนี้ตู้มาเปิด เราจะซื้ออะไรได้บ้าง หลังจากที่เขาเปิดกันตั้งแต่ตีสี่ เรามาเก้าโมงครึ่ง rock and roll มาก rock and roll มาก
ทำอะไรอยู่นอนกินบ้านกินเมือง <laughs> นอนดึกสิ
<laughs> เขาว่าอะไรนะ เอ่อ ตื่นเช้าก็ได้เงินหลาย ตื่นสายก็บ่ทันผู้อื่น คันสิบ่ตื่น คือสิตายว่าซั่นแล้ว <laughs> นี่แหละครับ สไตล์เราก็
ออกไหมพี่ไม่ออก
วันๆก็มีภารกิจแบบนี้
พี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะผมจะได้รู้ว่าพี่จะจอด
หลายๆท่าน
พี่รอผม
หลายๆท่านอาจไม่ทราบว่าเช้าๆของแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง เราก็เนี่ยแหละ ไปหาของก่อน จากนั้นก็เรามาเช็คทำความสะอาดตรวจเช็ค แล้วก็ถึงจะขายในตอนเย็นๆครับ ที่ช่วงที่เราไลฟ์
วันไหนว่างๆเราก็จะไปหลงทาง
อ่า เราก็จะไปเรื่อยเลยครับ ใคร ใครมีของใครที่ไหนมีสินค้าที่น่าสนใจ เราก็จะไปซื้อมาบริการพี่ๆในเพจนะครับ ก็ลูกค้าที่ดูจากช่องทาง YouTube นะครับ ก็สามารถไปกดไลค์ กดไลค์เพจได้นะครับ กดถูกใจเพจได้นะครับ ชื่อเพจก็ตามชื่อช่องเลยนะครับ ร้านทรัพย์ศิริ Online ส่วนใหญ่เรื่องราวจะอยู่ในเพจมากกว่านะครับ YouTube จะลง จะลงน้อย จะเป็นคลิปซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณพี่ๆใน YouTube นะครับ ที่โทรมาสั่งซื้อกันก็หลายตัวนะ ขายใน YouTube ได้หลายตัวแล้วนะ
ขอบคุณครับ
นะครับ แต่ว่า แต่ว่า เอ่อ บางที บางทีข้อมูลจากใน YouTube เนี่ย เรายังอัปเดตไม่มากเหมือน เหมือนในเพจนะครับ ยังไงถ้าเกิดอยากจะรู้จักกันมากขึ้นก็มาติดตามเพจเรานะครับ เราก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับ อย่างวันเนี้ยเราก็จะเดินทางไปที่ ไปดูของครับ อ่า เดี๋ย ขอเวลาขับรถก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยนะอ่าตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วนะครับ มาถึงที่ที่เอ่อ เราจะมาซื้อของกันแล้ว คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย นะครับ เราจะมาดูปั๊มก่อนเนาะ ปั๊มน้ำก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราไปดูกัน เราไปดูกันก่อน อ่า นี่ก็มา มาดูเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้า อ่า นี่เดี๋ยวให้พี่ทิดแมนเลือกก่อน นี่เรามา เรามาสายครับ พอเรามาสายเนี่ยเราก็จะ จะไม่ทันคนอื่นเขา ผม นี่โรบินแสดงเขาเลือกไว้สิ ตรงนี้เขาเลือกไว้แล้วใช่ไหมพี่ ของ มีเจ้าของ อ๋อ แต่
ชุดชุดนี้น่าจะยังเนาะ
ชุดนี้ยังใช่ไหม นี่นี่พี่ดูเอ็กโค เอาไปทำอะไร
รอ
เอาพี่แมนเนี่ยโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เข้าไปดูด้วยผมเข้า
ขอบคุณครับ
<laughs> นี่นี่เอานี่ไปด้วยพี่แมน เอาตัวนี้แหละ ฮะ อืม ที แอล สองหก ที แอล สองหก
คนเล่นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มัน มันจัดการได้มั้ง หางมันน่ะ
ไปป่ะขึ้นไปป่ะ
อ๋อ ไม่ขึ้น
มีกันไม่ถึงร้อยเลย
<laughs>
นี่แหละต้องตรงนี้ตรงนี้
ได้เยอะยังพี่วันนี้ อ๋อ ครับ มาเจอพี่ๆที่มาเลือกของด้วยกัน อ่า เดี๋ยวให้พี่แมนเลือกก่อน อันนี้จะเป็นโซนตัดหญ้า เดี๋ยวขอเลือกกันก่อนนะครับ จริงๆมันจะมีเทคนิคในการเลือกพวกนี้อยู่ หลายๆท่านเขาก็จะแนะนำเราว่าให้ดึงก่อน ตัวนี้ลานสตาร์ทไม่มี ผมเข้าใจว่าเป็นเป็นไฟฟ้านะทีนี้
สตาร์ทมือสตาร์ทมือ ใช่สตาร์ทมือ
สตาร์ทไฟฟ้า ลานสตาร์ทไม่มี เผื่อพี่ๆสนใจนะ บี ซี สองสาม สองสามห้าศูนย์ อ่าเป็น Electric Start นะครับ เป็นไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ในการสตาร์ทนะครับตัวนี้ อืม สีแดงเนี่ย ทำไมหางมันขาวจังเลย
ไม่มีไม่มี
ซอฟ ชินเรียกว่าซอฟอะตัวนี้แรง
ถังน้ำมันมันเม็ดไปไหนไม่รู้
อ่าเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวขอเลือกกันก่อนครับเดี๋ยวเราว่ากันอีกที อ่านี่นะครับนี่นี่เป็นกองที่พี่ทิดแมนเขาเลือกไว้
พี่เหนื่อย มากี่โมงครับ ผมว่า
เปิดตู้ตั้งแต่ ตีห้า
เรายังไม่ตื่น
ตื่นสายพี่ตื่นสาย
แต่คนเด็กน้อยไปโรงเรียน
อะไร เพิ่ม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 นี่อะไร
ถ้าเชมพูแซว
ไปหากินอะไรมาแล้วสิ
เออไปเอาน้ำมาหน่อยดิ ตกลงว่าไงคาวาตัวนี้พี่ เดี๋ยวจะให้พี่ทิดแมนหรือนี่เป็น episode หนึ่งนะครับตามติดชีวิตทิดแมน
ตัวนี้เครื่องติดแล้วด้วย
ตัวไหนพี่ ตัวนี้เหรอ
หางไม่งอ
อ๋อ
หาหางใหม่
แล้วไอ้โลโก้อย่างนี้มันเหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรนะเคียว
เนี่ย
เจ เอ แหละ
ชินเลยว่า
เป็นชินว่าใช่ไหม อ๋อโอเค แต่หางมันเบี้ยวไปหน่อย เดี๋ยวเราจะรื้อนะครับเดี๋ยวเราจะรื้อตรงนั้น ส่วนหนึ่งก็ก็ขนบนตู้ไปข้างล่างแล้วก็มาเลือกเอานะครับ อ่านี่ นะครับ
โอ้นี้อย่างเท่เลยอ่ะ
หลายๆท่านก็จะได้เห็นว่านี่คือเปิดตู้มาจากญี่ปุ่นนะครับยังไม่เคยใช้งานในไทยนะ ตัวนั้นซีน็อก น่ะที่พี่จับอยู่น่ะ
ซัดมือ
ตัดมือ
ไม่เอา
เออมีซีน็อกสตาร์ทมือ นะครับเดี๋ยวเราเลือกกันก่อนนะครับโอเคเลือกกันต่อเราก็เลือกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัดหญ้านี่นี่นี่เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปดู อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของ ปั๊มน้ำ นี่ครับพี่แมนมาชมปั๊มน้ำ เป็นปั๊มตอนนี้เรามาหาออเดอร์ก่อน ปั๊มสองสูบ
นี่มันเครื่องอะไรอยู่วะ ว่ามันก็สวยเลย
อ่า เรามาเจอตัวนี้นะ
อุ้ยดูนี่นี่อยู่ในกล่องเลย
เรามาเจอตัวนี้สวย แต่น่าจะมีเจ้าของแล้วแหละครับ มีเจ้าของแล้วแหละ นี่ สวย เรามาไม่ทันเขา เรามาไม่ทันนะ นี่แม่แรงก็มีนะครับ ใครที่อยากได้แม่แรงญี่ปุ่นนะ ไม่แพงนะ ผมเคยซื้อห้าหกร้อยเอง ตรงนี้น่าจะยัง นี่ไงรถกระแทะเป็นไงพี่ ของธนากะ
พอย้ายขาดขาดแล้วมัน
ชนเลย มันชนไง อืมมันชนเลย แต่พรุ่งนี้มีอีกตู้นึงเนี่ย ปั๊มแล้วรอดูพรุ่งนี้ก็ได้นะ เออตัวนี้มารูเหมือนกัน แต่มันไม่ได้หิ้วเนี่ย
เหมือนจะติดจอ
ปั๊มเราไม่ทันเขา
คูบูต้าตัวนี้ก็ชอบอยู่ มันแต่มันไม่มีฝาถัง
ตัวไหน
มันมันมาเสียสูงอ่ะ
มันเอียง มันเอียง
ใช่ไหม
<laughs> มันเป็นที่แท่นมันแหละมั้งผมว่า
เออ
ครับ ตอนนี้พี่ทิดแมนกำลังกำลังเล็งคูโบต้าตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ชนกับมารู เอ็ม เอส หนึ่งห้าศูนย์
เป็นเซรามิกด้วยนะ
อ่า
ความเซรามิก
อ่า ปั๊มเซรามิกเลย ครับ แต่มันมันไม่มีฝาถัง
น่าสน
มันไม่มีฝาถัง เดี๋ยวจะถามพี่สมโพธก่อน เอาเปล่า
นี่จะตัวนี้ ตัวนี้ก็เซรามิก
ตัวนี้คือล้างมาก็สะอาดครับมันก็สะอาดใช้งาน นี่นี่คูคูโบต้า
ใช่
เออเอาคูโบต้าตัวนี้ดีกว่ามั้ง
ตัวนั้นก็คูโบต้า ตัวนี้อันนี้
ไม่มีแค่ฝาครอบหัวเทียนไม่เป็นไรหรอก อ่าก็นี่ก็เป็น ซื้อของเสร็จแล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับซื้อของเสร็จแล้ววันนี้ก็ได้ตัดหญ้ามาประมาณสิบตัวสิบตัวก็สวยๆ
สวยเลยวันนี้สวยเลย
นะครับ
คัดๆเลยอ่ะ
อ่านี่เราก็เดินทางออกจากที่ นาซากิเรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็
วันนี้ไม่ได้ปั๊ม
ไม่ได้ปั๊มนะครับไม่ได้ปั๊ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกที
สวยนะไปเจอแต่สวยแต่ว่าเอาไม่ทันเขา
แต่ว่า เอาไม่ทันครับ
นะครับพี่ที่รอปั๊มก็รอนิดนึง
เอ่อ นอนตื่นสาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
<laughs>
รับปากว่าจะตื่นแต่เช้านะครับเดี๋ยวมาดูปั๊มให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าสิบโมง
อ่าแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปเน้นรายการปั๊มอย่างเดียวแล้วแหละตัดหญ้าคงไม่แล้วเพราะว่าที่ที่ที่ร้านก็คงมีเยอะนะครับมีอีกเยอะ อ่าเดี๋ยวเราก็เดินทางไปกินข้าวนะครับ อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับตามติดชีวิตทิดแมนในหนึ่งวันของเช้าวันที่สิบกันยายน หกสามนะครับ สวัสดีครับ